ดุดางไปจิตใจจนกับโนโดนามเทพชาละวันดูกดางไปจิตใจจนกับโนโดนามเทพชาละวันแจกแลาแม่จังหวัดชุมพรนะครับนี่คือโนดามเทพชาละวันเรื่อเสียนเบิร์อน <Scripture. S 2> <gang. S 1> อ่ะ <Demon. S 1> เสียนเบิร์นนั่น,นกเสียนเบิร์นกล้อ,องในเล็กพ<อ> <95. S 2> ้าวบัวตาคลาดลาแม่ชุมพรโนดามเทพชาลาวัน đục đăng thì chạy rưỡi thuy nào dài đục đăng thì chỉ chạy rưỡi thuy nào xài nữa cấp Ây là bà nàng, bà nàng đó Đang thì bò chôn cả nước này non พันเข้าจุ่มพอนะครับเอาที่น้ำตาลแดงนิดๆน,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 นะเด,ด่นะนะไม่พันจากหน้าท้ายนครเทียมรานครับไม่พันคนเขาพิวที่ดำนะ 哎。 ไม่ตัวก็อหู่ใหญ่ไปจุ่มบอลกายเจ็บไม่น้อยแล้ว ที่มาอนไม่กินอะไรไว้จุ่มบอลกี่มาลเอาไม่อยจุ่มบอลเลยหนาใจเลยกูน <c oughs> ี่นายน้น,ออน,นปิดเส้ตรงทีว่าจุ่มบอลนั่ก้องเจอนั่ดาพบก้องบอลนั่ก้องเคราหจอเอลเห็นไหมจุ่มบอลกอยจะหน่อยนะ้เห็นเหมือนกี่มันกี่กันมันไม่ยอมนี่ แดงกายังไม่ยอมกันมันอากันวัวหนาได้กี่ไรมันก็กี่ไร้กันเรามันมีวานกันนะเรื่องไรกี่อยู่ว่ายเดียวมันก้อนอยู่แล้วดำนี่ไม่ตึงนัก้อนนิ่มด้านนะแดงก็ไม่ตึงจากจุมพอลขันคนลเขาด้วยร้อยถุกฟูวันนี้ ว่หนัดได้บันไดยัยถื่ว่านัดได้เนี่ก็กล้าที่จะมาเปิดรั่วกับว่านีก็นัะเปิดรั่วแดกเลยไปเจอว่าดีเลย

ตัวผ้านะครับหนาดไล่กับหนาดไล่นะครับตัวผ้าจุ่มพอนน,น,นีนนนนน่ขึ้นไปแล้วจุ่มพอนเข็นไหม ใคลาย,ยอดกี่นาทีแล้วครับ10ร่องนาทีแล้วนะผ่านแล้ว10ร่องนาที่องนที าด้ยบ้านะครับหนาด้ายผ้าตัวจุ่มพอสไปเอจุ่มพอ ใายครับทุกเล็กในครั้งนึงนี่น่นาได้บ้าไปอีกน่าได้บ้าไปบ้าไปจุ่มพรกันเนี่ยนึกแชรลาวัน ทีนิดเได้เลครับที่ดีกันทีกนนาทีครับนั่งยาวนะครับวันนี้นั่งยาวเอเแลววอย่างทุกนาฬิกาแววอย่างทุ ai phải นักหนักหนักซูเ้งสังเวียนไม้สังภูนะเด้อยนี้ยอดมัน,นเยนไม่เลยนะครับยอด,ด้านกว้างนะเดินตั้งเกณฑเลยยอด,ด้านกว้างก็หัวหนาดใส้นะครับ มันทู่มันแล้วฮาทิตอเลหกกับอาทิเวสน,นาที่แทงไม่เข้าว่าอะไรแท่งไม่เข้าอย่เจัเจอเัยเียรา ครับหนาได้ยังไปหน้าได้นี่ยังไปหน้าได้โดนนี่ ชาลาวันครับชาลาวันโดรามเทพชาลาวันเรื่อยเสียนเมินอาริบ้านอาที่นะอาริบ้านอาที่มาอาริบ้านอาที่จากจุ่มพรนนะครับจากจุ่มพรเป็นควอยยายนะนะครับจากจุ่มพอครับโดรามเทพชาลาวันเรื่อยเสียนเมินนะครับข้อในเล็กของวัวตากล้านนะแม่จุ่มพรเป็นควายยายนะ